สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่ได้เขียดจุกมานะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้เชฟกระทะเหล็กของเราทำนะครับ
เชฟ เชฟ อันนี้ลาบกระรอก
เชฟลาบกระรอกนะครับ ปิ้งกระรอกนะครับ
ปิ้งปลา
นี่คือหาอยู่หากินของเรานะครับ เดี๋ยวจะให้เชฟของเราทำอาหารนะครับ ดูว่าเขาทำอะไรนะครับตอนนี้ โอ้ วันนี้เชฟทำอะไรครับ
ทำน้ำพริกกระรอก
น้ำพริก
ลาบฮอก ลาบฮอก
ลาบฮอกนะครับ เนาะ
แล้วก็นะ
เตี้ย มันมี
โอ้โห
ใช้แดงนักๆ เอานะครับ
ไปถึงบนปะกะ
บ่ถึง ดิ
ถึงตี้ตัดนี่บ่ได้นะ
ถึงตี้ตัดสูงๆ ปุ้นกะ นี่ครับ
กะปูกะอะหยังปะเลอะปะเตอะอะ
ก็เนาะ แก๋งก่ำลังฮ้อนนะครับ
เหรอ หลายบ่หลาย กินมาก่อน
อ่านก็ว่าแล้ว
หลาย หลาย
รอบเลงอะ
เมนูละเด้อก็มีนะ น้ำพริกโย๊ะ น้ำพริกฮอก
แม่ตอนนี้
เนี่ย
โอ้ โห เข้ามา เอาของก่อนนะ นี่นะ โอ้
เจ้าก็จะติอยู่
ครับ ผู้ชม
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง แหม
โอ้ ปูเนาะ
อันน่ะ อันนี้มา
เก่งปีแล้วเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
นั่งแล้วไงวะ
ตะกี้ก็ได้ดวงแล้ว
นะครับพี่น้อง
ผมเอามานี่เนาะ ผมให้ฟ้าผ่าเนาะ
มาเด้อพี่น้องป้องปาย
พักกันละ